คุณวรัญญานะคะ ก็จะมาให้ความคืบหน้า ก่อนหน้านี้มีการรายงานไปด้วย
จำได้ใช่ไหมจำได้ไหมคนที่ขายดอกงิ้วอ่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนแรกไม่รู้อะไรเลยเนาะ
อืม
ไม่รู้จะขายยังไงช่องทางไงทำมา แล้วจะไปขายที่ตลาดไหนใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เรามีการติดตามความคืบหน้าด้วย
ต้องติดตามไงต้องติดตามว่าไอ้ที่แนะนำเขาไปเนี่ยเขาไปทำได้แล้วหรือยังทำได้ไปขั้นไหน
<laughs> ค่ะ
จะได้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องคนอื่นเขาได้สู้ชีวิตด้วย
ใช่
คุณดอกงิ้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมแล้วก็คุณฝนนะคะ
ค่ะ สวัสดีคุณวรัญญาค่ะ
ผมเรียกแกดอกงิ้วอะ <laughs> ชื่อจริงวรัญญา
เพิ่งไปเก็บดอก
ค่ะ
อริยทรัพย์
งิ้วมาค่ะเหนื่อยค่ะ
สาวอุตรดิตถ์นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เป็นไงขายไปเก็บมาเหรอตอนนี้ไปเก็บมาเหรอ
ยอด ขาย
ค่ะเพิ่งไปเก็บมาแล้วก็เพิ่งกลับมาค่ะทีมงานโทรมาหาเลยรีบมาดูรายการเลยค่ะ
อื
นี่ดอกงิ้วนะทีมงานไม่ต้องเอาคนขึ้นอ่ะเอาคลิปขึ้นเลยอ่ะ
ม อ๋อ
ค่ะ
จะได้หน้าดูหน้าจอนะครับจะได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวนะครับมีคลิปเมื่อกี้คุณวรัญญาส่งมาให้นะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักวันที่เท่าไหร่ที่คุณวรัญญาติดต่อมาฝนจำได้ไหม
อู้ประมาณสองน่าจะเกิน2 อาทิตย์ได้ไหม เกินแล้วนะ
กุมภาใช่ไหมคุณวรัญญาสักกุมภาเนี่ยนะเดือนกุมภานะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปลาย
ใช่ใช่
ค่ะวันที่ 5ค่ะคุณถนอมเริ่ม
อ่า
5 กุมภา
ตั้งแต่วันที่ 5ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ 5 กุมภา5
ค่ะ
5 กุมภา
กุมภาคุณวรัญญานี่เข้ามาทาง Facebook ผมบอกว่า อยากให้คุณหนอมช่วยหน่อย มีดอกงิ้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน
อืม
นะครับแล้วก็พ่อค้าที่จะมาซื้อในหมู่บ้านก็มาซื้อราคาถูกๆ50-60 บาท
อ๋อ
นะครับทีนี้เขาก็บอกว่าดอกงิ้วเนี่ยชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่เขาไปเก็บกันหัวไร่ปลายนาเนี่ยอย่างที่ไปเก็บในรูปนี้
ใช
นะครับนี่ถ่ายมาวันนี้เลยไปเก็บตามหัวไร่ปลายนาเก็บมาได้10
่ ค่ะ
กิโลดอกสดๆอย่างเงี้ยที่เก็บเนี่ยนะที่ร่วงหล่นเมื่อคืนเนี่ยนะเช้าไปเก็บเนี่ย
ค่ะ อ่า
เอาไปตากแดดได้ดอกแห้งโลนึง
โอ้
สด10ได้ดอกแห้งโลนึง
อืม10 ต่อ
10 ต่อ 1อ่ะ
10 ต่อ 1 เออ
แล้วก็ที่เชียงใหม่ที่เชียงรายทางเหนือที่เขาขายกันเนี่ยตามตลาดเพื่อเอาไปทำไอ้ขนมจีนดอกงิ้วเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
โลหนึ่งอย่างน้อยก็150 200 250 ทีนี้พ่อค้าคนกลางมาซื้อ
โอ้โห
50-60 ชาวบ้านก็อยากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อข้าวซื้อของเล็กๆน้อยๆเป็นรายได้
<laughs> ค่ะ
คุณดอกงิ้วก็บอกว่า ช่วยหาตลาดช่วยขายให้หน่อยได้ไหมเป็นเรื่องไร้สาระไหม
อืม
ยังจำไม่ลืมมันถามว่าเป็นเรื่องไร้สาระไหมเนี่ยที่มาขอให้ช่วย
เพราะว่าแกก็คิดว่าการตลาดมันน่าจะทำไม่ยากใช่ไหม่อืม
ดอกงิ้วเนี่ย ใช ก็เลยมีการประสานกันคุยกันแล้วก็ติดต่อทางพัฒนาชุมชนของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
ก็เข้าไป
ลงไปช่วยในวันนั้นเลยไปช่วย่ไปแนะนำวิธีการนะครับว่าจะค้าขายออนไลน์ได้ยังไงจะต้องเปิดแอปกับธนาคารจะต้องไปติดต่อกับบริษัทขนส่งจะซื้อขายกันยังไง
ใช ค่ะ ใช่
นะครับเราก็แนะนำกันมาโดยตลอดเบื้องหลังผมก็ช่วยขายทาง Facebook ให้นะ
อ๋อ
ขึ้นขายให้ด้วย
เพราะตอนแรกแกก็ไม่รู้เนาะแกตอบไม่ถูกใช่ไหมว่าจะ
ไม่รู้แกขายอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ยังขายอยู่เลยเนี่ยพูดยังแกยังไม่ได้พูดเลยผมพูดแทนเล่าเรื่องก่อนนะเล่าเรื่องก่อน นะครับทีนี้ก็พอเขาแนะนำแล้วก็เริ่มต้นขาย
<laughs> ยังอยู่ในสายนะคะ
ตั้งแต่วันที่5วันที่6 ประมาณนะก็จะมาสักวันที่7เนาะเริ่มขายเป็น
5 กุมภาพันธ์ อืมอืมอืม
ไงตั้งแต่ต้นกุมภามาถึงเนี้ยขายไปกี่กิโลแล้วครับ
ตอนนี้ขายได้560กิโลค่ะ
โอ้โห
560
560 กิโลเป็น
560 กิโล
อ่า
แล้ว
ของคุณวรัญญานี่300โลแล้วก็ช่วยชาวบ้านอีก200กว่าโลแล้วค่ะ
โอ้ดีจังเลย
อ่ เอาคลิปขึ้นมาได้ตลอดนะแต่ทีมงานเอาคลิปขึ้นมาได้ตลอดนะ
ตอน
อืม
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้ของคุณวรัญญาก็หมดแล้วตอนนี้ช่วยชาวบ้านอยู่ค่ะ
แล้ว อ๋อเหรอคะ
เทศบาล แล้วคนที่ซื้อนี่เขามาจากไหนกันบ้างอ่ะ
อ่า
มาทุกที่ค่ะทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ส่ง
ส่วนมาก
อืม
ออนไลน์เนาะ
ก็รายใหญ่ๆก็จะเป็นทางเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็พะเยาค่ะ
อืมขายส่งนี่โลเท่าไหร่ถ้าขายส่งเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มาขายส่งเยอะๆก็ประมาณ130ค่ะรวมค่าจัดส่งก็150ค่ะ
อ
อืมรวมค่าส่งเรียบร้อยเลยนะครับ
ืม
ค่ะเพราะว่าเขาซื้อทีเป็น100โลนะคะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขารู้จักจากช่องทางไหนยังไงอะคะที่เขามาซื้อจากทุกที่เลยอะ
รู้จักช่องรายการ NBT ค่ะ
อ๋อดีเลย
อืมนี่นะพี่น้องทางเหนือที่
ค่ะแล้วก็ Facebook ของคุณถนอมค่ะ
พี่น้องทางเหนือที่ ต้องการดอกงิ้วนะ
ค่ะ
ครับนี่เลยราคาพิเศษจากชาวบ้าน บ้านอะไรนะชื่อบ้านอะไรนะที่อยู่อ่ะ
บ้านดงช้างดีหมู่8ค่ะ
บ้าน ดงช้างดีหมู่ที่8อำเภอเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นไงเป็นไงจากที่เราไม่รู้จักการขายเราขายออนไลน์ไม่เป็นเนี่ยพอได้รับคำแนะนำคอยได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นไงมันยากมันง่ายยังไง
ค่ะ ตอนนี้สบายมากเลยค่ะคุณถนอมตอนนี้ขอให้ออเดอร์
สบายมาก
<laughs> ตอนนี้ให้ออเดอร์เข้ามาเยอะแค่ไหนก็รับไหวค่ะแต่ว่าจะไม่มี
โอ้โ
โอ้
ของส่งแล้วนะคะ
ห
โอ
แล้วข้องคุณดอกงิ้วหมดแล้วต้องรอเก็บกันอีกทีเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็กำลังทำอยู่ค่ะเก็บดอกแห้งแล้วก็กำลังทำอยู่ค่ะ
อ่า
อืมดอกมันสวยมากกันนะดอกมัน
เพราะว่าทำแบบ
ค่ะ
สวยนะ
ใช่ใช่
เออมันมีกลิ่นไหมมันมีกลิ่นหอมไหมดอกงิ้วเนี่ย
มีกลิ่นหอมค่ะมีกลิ่นหอมแล้วก็ดอกสวยมาก
แล้วมันจะหมดมันหมดเดือนไหนครับเนี่ย
อืม
เดือนนี้ก็จะหมดแล้วค่ะกลางๆเดือนนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ
อ่
อ๋อจะหมด
แล้วก็จะทำด
า
แล้ว
อกแห้งที่เราเก็บมาไว้ก่อนค่ะ
อ๋อเอา
อ๋อ
เพราะดอกสดนี่เราจะเก็บเราทำไม่ทันนะคะ
สดมาทำแห้ง อืมตอนนี้คือเฉพาะของแกนะแกขายหมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
ก็เหลือของเพื่อนบ้านก็ช่วยไปขายเพื่อนบ้านให้ขายออนไลน์ให้กับเพื่อนบ้าน
ค่ะหมดแล้วค่ะ
แต่ของเพื่อนบ้านก็ยังมีอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ชื่นใจแหละที่บอกว่าตอนนี้สบายมากคือขายเป็นแล้วฟังว่านอกจากดอกงิ้วแล้วนะก่อนหน้านี้กระเจี๊ยบแห้งที่เก็บเอาไว้ขายไม่ได้หาตลาดไม่เจอเหมือนกันนะครับอันนี้ก็พอได้ขายไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ ขายไปด้วยค่ะ ก็มีสั่งมาเกือบ200 โลแล้วค่ะ
โอ้โฮ
เป็นไงลองแนะนำคนที่บอกไม่รู้จะทำอะไรฉันไม่รู้จะทำอะไรฉันทำไม่เป็น
อา
แล้วก็ลำบากต้องรอเราชนะอย่างเดียวเลยนะเราชนะหมด 7,000แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงกับชีวิตเนี่ยกับ
เออ ค่ะ
คุณดอกงิ้วคุณวรัญญาที่คุณรู้สึกว่า นี่เขาก็ได้เงินจาก เราชนะไปนะ
ได้เหมือนกัน
ได้จากเราชนะไปเติมอินเทอร์เน็ตนะ
แต่ เออแต่ก็ไม่หยุดที่จะทำมาหากินเนาะเราจะแนะนำคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าทางตันเหลือเกินตอนนี้จะทำยังไงคะจะให้เขาเริ่มต้นหรือว่ามองอะไรจากตรงไหนก่อนดีคะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับเชิญแล้วครับจะแนะนำคนอื่นได้ยังไงบ้างจากประสบการณ์ของ
ค่ะ
คือ
เรา
ตอนแรกเลยก็คืออย่าท้อนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสักวันมันต้องเป็นของเราบ้างละค่ะ ก็คือหาคำแนะนำจากผู้รู้นะคะ
<chuckles>
ให้ติดต่อพัฒนาชุมชนทุกจังหวัดค่ะเขาจะได้แนะนำให้เราขายค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก็คือว่าเราคล้ายๆว่าเราฉลาดขึ้นนะคะ
ครับ
คือไม่โดนใครหลอกแล้ว เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเขาก็มาหลอกที่หน้าบ้านเนาะ
อา
เรา50 60อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อใครแล้ว ตอนนี้ก็ฉลาดขึ้นค่ะ
คือเมื่อก่อนก็แล้วแต่เขามาซื้อเขาก็กดราคาเอาอะ
ค่ะ เราก็ไม่รู้ราคาตลาดด้วย
ก็ไม่รู้เราจะไปขายไหนแล้วก็ตลาดนอกเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
อ้อช่องทางก็ไม่มี
ถึงเรารู้ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปขายใคร
ค่ะ
วันนี้นอกจากช่วยตัวเหลือตัวเองได้แล้วก็ยังช่วยย่ายายคุณลุงคุณป้าที่พากันไปเก็บนะครับ
แล้วหลังจากที่หมดฤดูกาลของการเก็บดอกงิ้วแล้วหลังจากนี้ทำอะไรต่ออะคะคุณวรัญญาคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยค่ะ ส่วนมากชาวบ้านก็จะรับจ้างรายวันทั่วไปขุดมันแล้วก็เก็บพริกมั่งอะไรมั่ง ก็คือจะไม่มีแบบ เหมือนดอกงิ้วอย่างนี้ค่ะ จะไม่มีผลผลิตอะไรแล้วค่ะ
ลองดู
อ๋อ
ลองไปคุยกันดูนะครับรวมกลุ่มกันดูใครทำอะไรเป็นทำเครื่องจักสานโน่นนี่นั่นแม้กระทั่งพืชผักผลไม้ต่างๆถ้าของเรามีดีจริงมีดีกว่า นะครับเราก็ขายออนไลน์ได้
ก็ใช้วิธีหลักการการขายเดียวกั่นเนี่ยแหละ
ใช ใช้ช่องทางนี้แหละนะคุณวรัญญานะสู้ๆแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝากสวัสดีพี่น้องทุกคนของหมู่บ้านดงช้างดีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับว่า
ค่ะ
ทุก คือไม่รู้ว่ามันต้องหาทางออกนะ
ใช่
เราหาทางออกไม่เจอก็ไปถามทางเขาเหมือนเราจะไปไหนสักที่แล้วเราไปไม่ถูกเราก็ต้องถามทางนะครับ
ค่ะ
อืม
ความรู้ทางออกมันอยู่ที่ปากเรานี่แหละนี่คุณถามมาทางนี้เราก็ไม่รู้เราก็หาผู้รู้ไปช่วยนำทางให้พัฒนาชุมชนเขาก็ลงไปทันที
ค่ะ เออ
ท้ายที่สุดมันก็ทำให้เราก็สามารถไปต่อได้500-600 กิโล
ห้า
560
ค่ะ
560กิโล
นี่เกือบแสนแล้วอ่ะขายไปอ่ะนะภายในยังไม่ถึงเดือนนะนี่ได้เป็นแสนนะ
ใช่ เลย 3อาทิตย์ได้นะ
ยังไม่คิดค่าโฆษณา NBT เลยนะเนี่ยฮะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เอาละสู้ๆนะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ เป็นตัวอย่างน้องฝน
อีก อ้อ ดีจังเลย
ฮะ ใครที่มีสินค้าแล้วก็ไม่รู้จะขายที่ไหน
คือ อืม
และไม่รู้จะขายอย่างไรดูจากคุณวรัญญานี่เดือน่เดียวนะกุมภาเนี่ยนะ
ใช เดือนเดียวยังไม่ถึงเดือนด้วย
ยังไม่ถึงเดือนยังไม่สิ้นเดือน
ยังไม่ถึงเดือน
ตอนนี้เขาบอกสบายมากแล้ว
อ้อ
เขาขายเป็นแล้วมีช่องทางแล้ว
ค่ะ
จาก Facebook จากอินเทอร์เน็ตที่เขามีเนี่ยนะ นี่คือสิ่งที่รัฐควรจะต้องหยิบยื่นและสร้างโอกาสให้กับประชาชนนะ
อืม
ไอ้ที่เขาบอกว่าลงทะเบียนผ่านแอปผ่านมือถือผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยนี่แหละครับต่อไปมันจะได้ต่อยอดเราไปได้
อืม
ไม่ใช่พอถึงเวลาเราก็ทำตรงนี้เสร็จพอรับ 7,000 เสร็จปั๊บก็เลิก
ใช
แล้วก็ไม่ใช้ต่อ
่ ค่ะ
เราใช้มันต่อไปว่าไอ้มือถือเครื่องนี้
ค่ะ
มันทำอะไรได้บ้าง
อา
หนึ่งมันขายของให้เราได้
ใช่ค่ะ
สองมันหุงข้าวให้เราไม่ได้ก็จริงแต่เราสั่งข้าวมากินได้
<chuckles> ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อยู่ที่มือถือเครื่องนี้
อืม
แค่มันมีอินเทอร์เน็ตเราก็สื่อสารบอกไปเราเจ็บป่วยเราสื่อสารไปหาหมอได้หมอคุยกับเราได้วิดีโอคอลมาเห็นหน้าเราได้ลุงเป็นไงตาเป็นไงยายเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืม
นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นประโยชน์เรียนรู้กับมันครับอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังใจเป็นตัวอย่างจากคุณวรัญญาที่เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ทำอะไรก็ไม่เป็นน่ะ
ใช
แนะนำไปนึกแกค่านึกว่าแกทำได้
่ อ้อ
ที่ไหนได้ทำไม่ได้
แรก ๆ ทำไม่ได้นะ
แล้วพอแกเจอปัญหาอุปสรรคนี่ก็จะไลน์มาถามผมเฮ้ยคุณหนอมอย่างนี้ขายดีไหมเฮ้ยเขาสั่งมาเขาจ่ายมาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วหนูจะส่งของให้เขาดีไหมผมบอกว่าทุกอย่างตรงไปตรงมาเงินมาของไปเงินมาของไปและรับผิดชอบและตาชั่งต้องตรง
อ้อ อืม
แกก็ยืนยันไปตามนั้น
ใช่
นะให้กำลังใจกัน
ค่ะ โอ้ ดีเลยนะคะ
นะครับ